เฮ้ย
เล่นอะไรดีวะ
เออไปฝึกมาหรือเปล่าเสียงเสียงเป็นไง
เสียงกล้อง
ไม่ไม่ใช่เสียงกล้องนะเว้ยอันนี้เสียงเสียงจากเออเออไวที่แม่งเสียงเสียงกล้องจริงไม่กล้องกล้องแบบเว็บแคมกูอะ
ก็ว่าพี่เสียงเหมือนแบบไมค์จากกล้อง
เออโอ้โหแล้วก็ไม่ทักกันตั้งแต่แรกเนี่ยอย่างนี้เสียงมันจะได้
เขาไม่ใส่ใจไงพี่ไม่เหมือนผมนะผม take care พี่ตลอด
โจใส่ใจเดี๋ยวพี่ใส่ถุงอย่างเดียวเลย
อุ้ย
อุ้ย
ถุง
พี่บอสไปไหนพี่
Select your agent.
พี่บอสไปไหนไม่แล้วแล้วเราทำไมไม่เลือกกันถามแค่นี้แหละว่าทำไมเราไม่เลือกกัน
ขาดอะไรอ่ะ
กดเลยกดมาเป็นนีออนนะดิเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโกะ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 มึงเอาเทโจมาก็ดีอยู่แล้ว
เรียบร้อย
มึงเอาโกะมาทำไมยี่
ไม่ใส่ใจอ่ะไม่ใส่ใจใส่ถุงอะไรอะอะไรกันอะ
ไม่ไม่ออกมาออกมา
เสียงเอครับ
เอเอเอ เข้าใจไหม
พี่โจโจโจสวยสวยทีพี่แปดนะ
ผมถอยเลยผมถอย
บีบีมันจ่อบีไปแล้ว อยู่ตรงหน้าน็อตตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
ตรงนี้
thirty seconds left.
สวยแบบ
เทโยกอยู่ในฟอร์ได้เหรอ
Protect wingman with my life.
เฮ้ยมัน
เลิกได้เลยนะมันไม่มีตัวกันหลัง
ไฟโอพีเลยเหรอวะ
แล้วมันใจกล้าด้วยแบบไบโอพี
น้องน้องน้อง
แม่คลองสี่อ่ะให้รู้ซะบ้าง
เอเอโจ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 มากับพี่หน่อยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะพี่
เออไม่หมดหรอกเชื่อพี่ดิมันยิงเราให้มันเกินยี่สิบสามสิบกระจอก
ให้กูส่งของเปล่า
ส่งส่งส่ง
แฟชชิ่งตัวหลังแพ็คตัวนึง
ดอกไอ้เหี้ยมาดิ
กระดูกหาย
เออ
มันอยู่ที่โชค
ว้าว้าเฮ้ยเอออยู่ไหนวะ
ไม่ก็อยู่หน้าบีอะพี่
สวยแบบ
ขวาซ้ายขวาไปดิเนี่ยออฟมันต้องเล่นอย่างนี้เขาเรียกถึงพริกถึงขิง
รู้หมดเลยนะว่าส่ง
เฮ้ยมีดไม่โดนสักเต็มเลย
มันวอลปิดแฟงว่ะพี่
เข้าทีเข้าทีมายังอ่ะ
ล็อกล็อกหน้าทีอยู่ประตูทีเปิด
One enemy remaining.
สวย
Spike down A.
อุ้ย
One enemy remaining.
Last player standing.
Sorry ว่ะเพื่อน
ไอ้ไอ้เหี้ยจะเซ็กไอ้ไปตรงอะไรเฮ้ยต่ำไม่กล้าเต้นตรงต่ำตีตั้งตั้งตุ้งตี
Spike planted.
งั้นเลยเหรอ
ว้า
วางเป้ารอวิ่งอ่ะ
ไม่ได้เอาสตันมานะ
แม็กคองสี่
วาย
ถามจริง
แม็กทองสี่หลา
สองตัวเลยพี่สองตัวเลยครับ
One enemy remaining.
เกือบเองนิดเดียว
ก็ไปตรงไหนครับ เหลืองเหลือง
มันเห็นขอบไหลแล้วดิไอ้หนุ่ม
หน้าหน้าบีนะพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ยไม่โดน
ช่วยกูด้วยกูถูกทิ้ง
My territory, my rules. One enemy remaining. Spike down A.
หน้าไซเฟอร์พี่
สวย
สวย
ตีเลยครับผม
Get out of my way.
บินมา โอ้ย
เฮ้ย
พี่แม็กคองสี่มาเล่นกูแล้ว
บินมาบินมาไหมล่ะพี่
เข้าแล้วพี่
พี่เจอสไปเดอร์แมนหรือว่าเอ้ยโอ้โหนั่นสไปเดอร์แมนแหละ
โดนพี่แม็กคองสี่
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ยนี่ นี่คองห้า
โลพี่โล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 ร้อยตีสองครับเป็นเดียวเป็นเดียว
พี่แม็กคองสี่หรือจะเจอ
เราแปดแป๊บนึง
ไปได้ไหมพี่
เฮ้ยอันนั้นนะ
เดียวอะพี่พังประตู แป๊บนึงนะพี่ผมกำลังเลิกแป๊บนึงนะ
ตัวหนึ่งพี่น็อตสองตัวพี่
สวย
waterfall ปะ
Waterfall waterfall
One enemy remaining.
พี่ตาม waterfall อยู่พี่ฉีกเป้าให้น้องมามามา
โอ้โหไม่เอ็ด
ไม่ไม่เอ
ผมเปิดประตูมาพี่
อุ้ยไอ้เหี้ย แม็กกองสี่
Spike down A.
ไซเฟอร์พี่
ว้ายโอ้โห timing โอ้โหเหี้ยผีหลอก
One enemy remaining.
นี่ฝั่งซ้าย
โอ้โหร้อยสิบห้าพี่
ฝากเก็บจัดด้วยดิ
จัดไข่เลยพี่
ฝากเก็บจัดหน่อยฝากเก็บจัดหน่อยเออแหม
พี่จะขอกันเลยเหรอรู้จักกันแป๊บเดียวเองเขินไป
กูตาย
Spike down A.
มีบีตัวหนึ่ง
ดูหลังให้ไปเลยดูตรงนี้ให้
ผมรอเบส
โอเค
สแตร์พี่สแตร์
แต่แดดแต่แดดแต่แดดแต่แต่แดดแต่แต่
One enemy remaining.
ใครบวชอะครับ
อ๋อ
โจโจเล่นปกติได้ไม่ต้องแบบ
โอ้โหโอ้โห
เห็นมีน้องโบนัสอยู่ในแชทก็เลยแอคยิงซะซะหน่อย
ไม่ใช่พี่ไอโจมน้องอันนั้นดิมีคนชื่ออะไรวะ
อะไรวะ
เอา
อ๋อเอแพนน่ะเหรอ
เออน้องแพร
โอ้โหเดี๋ยวผมโดนพีพี่ฮะ
ใช่เหรอ
ยอมยอมติดของพี่
เฮ้ยโอ้โหแม่งกูไม่น่าสไลด์เข้าไปเลยลูกสองสวย
โจโจ
อ่าพบมีปืนนะ
เบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อยสวยสวยสวยเล่นก่อนได้เลยนะครบมีอันติสวย
สองตัวพี่สองตัว
One enemy remaining.
ตัว
Last player standing. One enemy remaining.
ไม่อ่ะไม่ธรรมดา
เพราะว่าพิเศษ
ใช่ใส่ไข่สองฟองอะไรอ่ะ
Match point.
สามฟองได้ไหมอะสองฟองไม่พอ
อุ้ย
ตังไม่พอพี่เปา
ขอแปดแป๊บนึงจ้า
เฮ้ยโอ้โหอีกตัวนึงอีกตัวนึงเอ
สองตัวสองตัวสองตัว
Last player standing. One enemy remaining.
ไม่ยอมปล่อยจบว่ะ
ทัมมิ่ง
One enemy remaining.
เป็นเซตอะไรอะถามอะไรปะ
ถามดิ
มีแฟนนะครับ
อุ้ย ถามเต็ม
ถามเลยว่าของสีอยู่แถวไหนครับอย่าไปหาเลยมัน
เนี่ย
No peeking.
จัดไปครับพี่แม็กของสี่ดิ ผมพีคแรงไอ้ลุงสับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใช่ ตายเกิดได้
คนรู้มาก
มันตายเกิดได้ใช่ไหมถ้าเป็นบอมแล้ว
ใช่ได้
เออ เฮ้ย พี่แม็กของสี่เอาดิ
For this. Oh yeah, second-hand embarrassment.
And we'll do it again and again
โดนดิ
and I've got
เออ